โป๊ปธนวรรธน์ปล่อยภาพเดี่ยวสุดตาร์ทแฟนคลับแห่คอมเมนต์กระจาย โป๊ปธนวรรธน์ปล่อยภาพหล่อละมุนกลางแสงแดดแฟนคลับแห่กดไลค์รัวๆหนึ่งชั่วโมงเป็นพันกว่าคอมเมนต์เป็นพระเอกที่นานๆจะโพสต์ไอจีสักครั้งสำหรับโป๊ปธนวรรธน์วัฒนภูติแต่ล่าสุดทำแฟนคลับฟินมากๆเพราะเจ้าตัวโพสต์ภาพเดี่ยวสุดตาร์ทนั่งอาบแสงแดดอยู่ริมแม่น้ำเรียกว่าหล่อละมุนสุดๆไปเลยแม้จะไม่มีแคปชั่นใดๆแต่ภาพก็สามารถเล่าเรื่องได้เหมือนคาดว่าเป็นภาพจากกองถ่ายละครบุพเพสันนิวาสสองที่กำลังถ่ายทำอย่างเข้มข้นและจากภาพดังกล่าวต้องบอกว่าฮอตสุดๆเพราะเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นแฟนคลับแห่กดไลค์กันรัวๆจะแตะหลักแสนไปแล้วในส่วนของคอมเมนต์ภายในหนึ่งชั่วโมงแฟนคลับก็แห่คอมเมนต์กระจายเช่นเดียวกันอาทิกะละแมที่เข้ามาแซวว่าเดือนละสองรูปละพ่อขอบคุณค่ะหรือจะเป็นเอิร์ธวิศววิทย์ที่แซวว่านั่งสังเคราะห์แสงเหรอพี่และอีกหลายๆคอมเมนต์ที่บอกว่าคิดถึงบอกหล่อถล่มทลายจริงๆนอกจากนี้ใน Twitter แฮชแท็ก แฮชแท็กโป๊ปเบลล่าติดเทรนด์เป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวคาดว่าแฮชแท็กนี้คงมาจากละครบุพเพสันนิวาสสองก็ต้องบอกเลยว่าภาพเดียวของโป๊ปนั้นร้อนแรงใน ไอ จี แทบแตกอีกแล้วจ้าขอขอบคุณภาพโป๊ปธนวรรธน์หน่อง underscore อรุโนชาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ